นางยักษิณีตนนี้เห็นทีว่าจะเป็นยักษ์ที่มีบุญน้อย เป็นยักษ์ชั้นต่ำ ลำบากเที่ยวหากินอดอดอยากอยากอาหารก็เป็นของที่สกปรกผิวหนังก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ เป็นฝีเป็นหิดหยาบกร้านเนี่ยเป็นอย่างนี้นางยักษิณีตนนี้ นางก็อุ้มลูกแล้วก็จูงลูกมา หาอาหารกินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ริมกำแพงท้ายวัดพระเชตวันเรื่อยมา มาจนถึงซุ้มประตูทางเข้าวัด เวลานั้นก็เป็นเวลาเย็นครับ พอดีพระพุทธองค์เนี่ยก็กำลังแสดงธรรมให้บรรดาภิกษุทั้งหลายฟังที่พระคันธกุฎี นางยักษ์นั้นน่ะพอมาถึงซุ้มประตู มองเข้าไปข้างในก็เห็นพระคันธกุฎีพอดี เห็นพระสงฆ์เนี่ยกำลังนั่งฟังธรรมอย่างสงบเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน นางก็ว่า เอที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีพวกเศษอาหารที่พระคุณเจ้าเนี่ยท่านล้างบาตรล้างมือตกหล่นอยู่บ้างกระมัง